ด้วยนี่ฮะ ข้างบน แล้วก็กระจกนะคาร์บอนด้านด้านหลังของกระจกนี่ เจ้าฮะ มาดูหน้าปัดของแกนะโอ้โหแต่เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะ เอฟ ซี คนไหนที่นะฮะ สามารถสั่งซื้อสั่งได้ในเพจเฟซบุ๊กต่างๆตามแบรนด์ต่างๆได้เลย ออนไลน์นะฮะออนไลน์ โอ้โห ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะ เอฟ ซี เนี่ยเป็นการเจาะนะฮะมีความหนาอยู่ตัวนะ เอฟ ซี เป็นดอกไม้เป็นดอกอะไรสักอย่างนะ เอฟ ซี มีลาย นี่ฮะ โอ้ต้องมีเก่งจริงๆนะ เอฟ ซี ต้องทำอย่างนี้ได้นะ โอ้โห แกก็นะนี่ช่างเป๊กนะฮะ บุรีรัมย์